อีกไม่กี่วันเธอก็ไปต่างประเทศแล้วสินะ พี่คงคิดถึงแย่เลยอ่ะ
แป๊บนึงนะขออ่านหนังสือก่อน
ที่รักคุณจะไปเรียนต่างประเทศจริงเหรอเนี่ย ผมคิดถึงตายเลยนะ ถ้าคุณไปแล้วไม่กลับเราจะทำยังไง
คุณนี่ก็เวอร์ไปฉันไปเรียนแค่2 3 4 ปีเองไปส่งฉันได้แล้ว
แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ วันที่ผมต้องไปส่งแฟนขึ้นเครื่องบินเธอเองก็จะไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วผมเองก็คงคิดถึงเธอแน่ๆเลยทำไมเธอน่ารักขนาดนี้เนี่ย ผมละหลงรักเธอจังเลย ที่รักถึงแล้วนะ
ฉันนอนหลับเหรอเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยด้วยซ้ำ
ที่รักผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์นะที่ผมทำให้วันนี้ก็คือคำมั่นสัญญาที่รักเบลล่าแต่งงานกับผมนะ
โอ๊ยฉันดีใจมากเลยอ่ะขอบคุณนะพี่ฉันสัญญาเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกนะรักพี่มินมากเลยเดี๋ยวแต่งงานแล้ว
เหมือนพวกเราจะเป็นคู่รักทั่วไปใช่ไหมล่ะแต่แล้วนะสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
โอ๊ยคิดถึงแฟนจังเลยเนี่ยจะไปแล้ว
ขอดูตั๋วด้วยนะคะพาสปอร์ตโอเคค่ะเรียบร้อยคุณผู้หญิงชั้น business class เลยนะคะไปได้เลยสวยจังเลยนะ
สามีฉันจะคิดถึงไหมเนี่ยดีใจจังเลยที่เขาขอแต่งงาน
แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเสียงอะไรอ่ะ
เครื่องยังไม่บินถึงโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยเครื่องจะตกงั้นเหรอเฮ้ยไม่จริงไม่ไม่ไม่นะไม่
โอ้เครื่องบินบินแล้วสินะ bye bye นะ
แต่แล้วสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจำไปจนตาย
เอ๊ะนั่นมันเครื่องบินระเบิดแต่นั่นแฟนฉันอยู่ในนั้นไม่นะเบลล่า
ในวันที่เขาขอแต่งงานในวันเดียวกันนั้นสุดท้ายแฟนเขากลับกลายเป็นศพและเขาเองก็ได้นำมาฝังที่บ้านหลังนี้
ทำไมจากไปแบบนี้ฉันทำใจไม่ได้
ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบถล่มทลายลงเขาหาทางออกไม่ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกินยานอนหลับหลายขนาด
ฉันจะไปกับเธอเบลล่าทำไมทิ้งพี่แบบนี้
เขาเองก็ตัดสินใจกินมันเข้าไป
ก่อนละไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขานั้นไม่ตายก็คือเวลากำลังทำหน้าที่ของมันเวลาในปัจจุบันตอนนี้คลาดเคลื่อนมากๆทำให้เขานั้นเวลากลับไปยังเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเมืองต้องห้าม
เอ๊ะทุกคนผู้มารนี่มันเป็นอย่างไรหรือผู้มารแปลว่าผู้ชายใช่ไหม
และดูเหมือนหญิงสาวคนนี้จะมีหน้าตาคล้ายๆกับเบลล่า
อย่าไปยุ่งกับผู้มารเลยนะกาหลา คงไม่มาหรอกผู้มารมานะฉันจะเผาให้เลยเพียงขวัญเธอก็พูดเวอร์ไปถ้ามาจริงๆนะเมืองเราอะไม่ต้อนรับพวกคนแบบนั้นหรอกมันน่ากลัว
ไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ
และฉันก็คือกาหลานะคะทุกคนตอนนี้ฉันกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
แต่เอ๊ะนั่นอะไรน่ะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวจังฉันขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆก่อนอะไรเนี่ยนี่มันหน้าตาผู้มารนี่เอ้ยแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวแต่ก็หล่อเอ้ยน่ากลัว
อะไรนั่นน่ะอะไรหรอกกาหลามีอะไรอะไรนี่มันผู้มารนี่นะอุ้ยน่าเกลียดอะมาโผล่ในนี้ได้ยังไงเนี่ยแบบนี้ต้องเผามันเลยเผาเผาเผา
เดี๋ยวก่อนเรามาดูให้แน่ใจก่อนดีกว่าว่าใช่ผู้มารไหมเอ๊ะนี่เหรอผู้มารเป็นแบบนี้นี่เองก็คือผู้ชายคนหนึ่งสินะ
แต่ว่าเมืองเราไม่ให้มีผู้ชายนะ
ใครบอกล่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ตกใจแล้วไว้
ฉันควรตกใจพวกเธอสิฉันจำได้ว่าฉันตายแล้วนี่เฮ้ยอะไรกัน
เจ้ายังไม่ตายต่างหาก
ใครเฮ้ยนี่มันเบลล่า
ข้าชื่อกาหลาต่างหากอะไรเนี่ย
เบลล่า เบลล่าพี่คิดว่าตายไปแล้ว
เดี๋ยวอะไรเนี่ยไม่ใช่นะ
แต่ดูเหมือนว่าเขาเองจะเข้าใจเพราะว่าเบลล่าและกาหลามีหน้าตาที่คล้ายกัน
ผิด โอ้
เจ้าไม่ใช่เหรอ
เจ้าน่ะเป็นใครมาทำอะไรแบบนี้ได้ไงเนี่ยฉันชื่อกาหลา
พวกเขาก็จับตัวผู้ชายคนนี้มาไว้
ผู้มารน่ากลัวเผาเลยไหมเผาเลยเผาเลยหน้าตาก็น่ากลัวไม่น่าให้อภัยแล้วแหละ
ดู
พวกเจ้าใจเย็นก่อนสิเพื่อนข้า
ผู้มารคนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรพวกเราเลย
แล้วเจ้าจำได้ไหมเข้ามาได้ยังไงหรอ ผมจำไม่ได้เลยครับ แต่ว่าคุณมีหน้าตาเหมือนเมียผมเลยครับ นี่มันปีพศอะไรเนี่ย
ที่นี่มันเมืองต้องห้ามแล้วก็ไม่มีพศด้วย
อ๋อไม่มีพศเหรอ
ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเข้ามาในนี้ได้ยังไงแต่ว่าข้าต้องจับเจ้าไว้ก่อน
แต่ โอเค
พูดจาอะไรของเจ้าน่ะแต่แล้วอยู่ดีๆสัตว์เลี้ยงของกาหลาก็กลายเป็นอะไรไม่รู้เจ้าเป็นแบบนี้มา
โอ้ย
3-4 วันแล้วนะไม่มีใครช่วยเจ้าได้เลยเหรอเนี่ย
นะ
สัตว์เลี้ยงเจ้าเป็นอะไรอ่ะ
หรือว่ามันจะตายแล้วเนี่ยกาหลา
ไม่สงสารมากเลยอะ
มันน่าจะเจ็บท้องหรือเปล่าให้ฉันดูให้นะฉันพอมีความรู้
เจ้าหมายความว่ายังไง
ผมเคยเป็นหมอรักษาสัตว์ครับไหนขอดูหน่อยนะ ไม่ออกนี่เองทำแบบนี้นะแล้วน้องจะหายโอ้เจ้ากิ้งก่าเอ้ย
ป๋อง
โอเคเรียบร้อย
โหหายแล้วอัศเจรีหันกำลังเยมากเย้เป็นไปได้ไงเนี่ยแค่เจ้าจับไว้เนี่ยนะ ผู้มานี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเป็นว่าคืนนี้จับตัวไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเป็น ขอ ดูเหมือนว่าคืนนี้เหมือนว่ากาหลาเองก็พอใจที่มินนั้นมีประโยชน์
ดูเหมือน คืนนี้เจ้านอนนี่แล้วกันนะเจ้าชื่อว่ามินใช่ไหมล่ะชื่อแปลกแท้
เรื่องจริงหรือที่เจ้าย้อนเวลามาได้
ข้าไม่อยากจะเชื่อนัก
โอ้ผมย้อนมาจริงๆนะผมกินยาแล้วก็อยู่ดีๆผมก็มาโผล่ที่นี่อ่ะ
ก็ช่างเจ้าเถอะแต่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วย
เช้าวันต่อมาเพื่อนของกาหลาก็ได้มาคุยกัน
วันนี้ต้องมีคนไปเอาผลไม้ด้วยนะต้องไปหาของป่ามาผู้มารอยู่ด้วยกินเยอะชะมัดเลย
มี
นี่กาหลา
ของไม่มีแล้วนะผลไม้ป่าก็ใกล้จะหมดอยู่แล้ว
ผล
ให้ผมไปเอาให้เถอะครับผมพอจะมีความรู้เคยเข้าไปในป่าผมเก็บมาคืนครับ
เดี๋ยว เฮ้ยเจ้าก็จะหนีไปนะสิกาหลาไปกับมันเลยนะแต่ก็มีผู้มารก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้มันเลย
ใช่ใช้ผมเลยก็ได้นะครับ
งั้นข้าฝากสัตว์เลี้ยงไว้เลี้ยงด้วยนะ 3-4 วันข้าจะกลับมาที่สุดทั้งสองคนก็ตัดสินใจออกไปหาผลไม้ป่า
ใน
อุ๊ย
ทั้งผู้มารนี่มันเก่งเนาะดูสิสามารถทำให้กิ้งก่ามี2ตัวได้สุดยอด
โอ๊ย
AVATARWORLD มันบั๊ก
ผมเองก็ย้อนเวลากลับมาจนกระทั่งผมมาพบกับเธอคุณกาหลาครับผมว่าให้ผมถือตะกร้าเถอะครับผมกลัวคุณหนัก
ฮะอ๋อไม่เคยมีใครมาถือแบบนี้ให้เลยอ่ะขอบคุณเจ้ามากนั่นไงผลไม้เจ้าเคยกินแบบนี้ไหมเล่าผู้มารก็ดีแฮะน่ารักชะมัดเลยอ่ะข้าขอชิมก่อนนะแล้วเจ้าค่อยกินแบบนี้นะเฮ้ยเอ้าลองสิแล้วเจ้าจะติดใจนะ
กิน
และ
แล้วเขาก็ได้กินเข้าไปแต่แล้ว
อร่อยเฮ้ย
เบลล่าข้าเองอะไรกัน
ข้าขอโทษนะข้าคิดว่าเป็นเมียข้าน่ะ
ใครกันเบลล่าข้ากาหลาตั้งหาก
ไปเถอะนี่มันก็จะค่ำแล้วเราจะไปพักที่ไหน
แต่แล้วมินเองก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้
เขาก็ได้หลอกตัวเองว่ากาหลาคือเบลล่าอยากให้เขาเป็นเบลล่าจังเลยอ่ะ
ผม อะไรกันผู้มารให้ดอกไม้ข้างั้นเหรอ
ดอกไม้นี่มันเหมาะสมกับคุณมากเลยนะ
ขอบคุณนะ
ดูเหมือนว่ากาหลาเองก็จะเริ่มหลงรักเขาแน่ๆ
อย่าเดินเข้ามาใกล้สิไม่เคยใกล้ผู้มารแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ข้าไม่ สุดท้าย 3-4 วันมานี้พวกเขาทั้งสองได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันข้าจะสอนให้รู้จักว่าความรักคืออะไรแล้วกันนะกาหลา
กัน ความรักงั้นเหรอ
และแล้วทั้งสองคนก็ได้มีความรู้สึกดีต่อกันกาหลาเองก็ดีใจม
มากๆ แต่แล้ว
ทำไมกาหลากับไอ้มินคนนั้นน่ะ เข้าป่านานจังเลยเนี่ย แล้วเนี่ยมันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่กลับออกมาเลยเราเนี่ยเข้าไปตามกันเถอะผู้มารนั่นต้องทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกาหลาแน่ๆเลย
พวก เถอะ และแล้วทั้งสองคนก็ตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อไปตามหากาหลา
เดิน
แต่
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เอ๊ะนั่นมันกาหลาเอ๊ะนั่นมันกาหลากับผู้มารมันอยู่ด้วยกัน
กาหลาข้ารักเองนะ
เฮ้ยพี่คือว่าโดนจับจนได้สินะ
เฮ้ย
กาหลาขอโทษเอ้ยเมืองนี้มันเมืองต้องห้ามนะทำไมทำแบบนี้
ดูเหมือนว่าพี่ๆของเขาจะเสียใจมากๆ
กาหลาเจ้าทำผิดผีแล้วไม่สมควรที่จะอยู่ในเมืองนี่ออกไปซะ
อ๋อฉันจะดูแลเองไม่ต้องห่วงหรอกกาหลาเป็นเมียข้าแล้ว
ผู้มารนี่
กาหลาพวกเราออกไปอยู่ข้างนอกกันเถอะ
ไม่ฉันจะเผาอย่างเดียวเลย
อย่าทำฉันเลยนะรักเขาจริงๆ
มาลักมาลึกอะไรเนี่ยฮะเผาเลยเผาอันนี้ก็เอะอาจจะเผาอย่างเดียวเลยออกไปเลยไปออกไปข้างนอก
และสุดท้ายกาหลาและมินก็โดนขับสายไล่ส่งออกจากหมู่บ้าน <laughs> ฉันทำใจไม่ได้แล้วเราจะใช้ชีวิตสองคนได้อย่างไรกาหลาเองก็เสียใจมากๆที่ทำแบบนี้
เดี๋ยวฉันจะดูแลเองไม่ต้องห่วงนะ
และแล้วเขาทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันที่กระท่อมหลังหนึ่ง
ไม่รู้ว่าฉันตัดสินใจถูกไหมนะ
และกาหลาเองก็ดูแลมินเป็นอย่างดี
ผู้มารผู้นี้เป็นของข้าแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้ไปไหนเป็นเด็ดขาด
เดี๋ยวกาหลาจะไปทำกับข้าวให้นะไอ้มินต้องอยู่ที่นี่กับกาหลา
นี่ฉันคิดถูกไหมเนี่ยหรือจริงๆแล้วฉันแค่ชอบกาหลาเพราะแค่ว่าหน้าตาเหมือนเบลล่า
ดูเหมือนว่ามินเองก็ไม่ลืมเบลล่าเขายังคงเห็นเบลล่าอยู่ในตัวหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจกาหลาด้วยซ้ำ
เฮ้ยเบลล่า
ไอ้มินมีอะไรหรอ
โอ้ฉันเห็นภรรยาเก่าอีกอะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ
แล้ววันต่อมาเพื่อนๆของกาหลาก็ได้มา
จะอ้วกเลย
ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเขาก็ให้อภัยเรียบร้อย
เป็นไงบ้างอะคิดถึงก็เลยมาหา
ให้อภัยแล้วเหรอ
โอ้ยเราเป็นพี่น้องกันให้อภัยสิ
ผู้มารก็ไม่ได้แย่นี่นาเนาะ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ฉันขอบคุณพวกพี่มากเลยนะ
ช่วงนี้ฉัน
อ้วกบ่อยมาก
เฮ้ย เบลล่าพี่ขอโทษฝันหรอกเหรอเนี่ยฉันคงลืมเบลล่าไม่ได้หรอกตัดสินใจไปบอกกับกาหลาว่าเหรอผมขอโทษนะผมคิดว่าผมคงยังรักเบลล่าอยู่คุณก็แค่คนหน้าเหมือน
เอาไม่ได้รักข้าแต่แรกงั้นเหรอ
อุ้ยผู้มารชั่วนะโมโหโมโหแทน
ผมขอโทษ
งั้นก็ไปทางใครทางมันเถอะ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ตัดสินใจแยกทางกันจู่ๆยาที่เขากินนั้นก็โผล่ออกมา
เฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นยาที่ทำให้เราย้อนเวลามานี่ฉันจะได้กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย
ดีใจว่ะ
แต่ว่านะกลับไปอนาคตเบลล่าก็ตายแล้วนะสิแล้วกาหลาล่ะ
จะอ้วกกาหลาทำไมเป็นแบบนี้น่ะเหมือนคนแพ้ท้องเลยนะหรือว่าอาการนี้ จะอ้วกอ่ะนี่อาการคนแพ้ท้องชัดๆคนแพ้ท้อง
วายแล้วไอ้มินมันรู้ไหมนั่นน่ะและแล้วก่อนที่เขาจะกลับไปยังอนาคต
อย่างน้อยต้องไปบอกลาซะแล้วเอ้ากาหลาเป็นอะไร
โอ้ยไม่รู้เรื่องไงกาหลาท้อง
กาหลา
ไม่ไหว
กาหลาหมายความว่ายังไงน่ะ
จะกลับมาทำไมอีก
นี่กาหลาท้องเหรอ
ไอ้ผู้หมานชั่วออกไปเลยนะ
ข้าแค่จะมาบอกลาหาทางกลับอนาคตได้แล้วแต่ว่ากาหลาท้องนะจะกลับไปดีไหมนะ
และมันอยู่ในช่วงที่เขาต้องคิดว่าเขาจะกลับไปอนาคตหรือว่าจะอยู่ที่นี่
เดี๋ยวก่อน
กาหลารักไอ้มินนะ
ฮะคำพูดนี้อย่างน้อยข้าก็จะอยู่กับเจ้าแล้วกันพี่ขอโทษ
สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เดินทางข้ามเวลากลับไปยังอนาคตตัวเขาในอนาคตเองก็ตายในตอนนั้นว่าเขาเลือกแล้วว่าจะอยู่กับอดีตกับกาหลาและก็ลูกของเขา
นั้น จบแล้ว Candy Pinky.